NIKON Z MC 105 mm f 2.8 VR S ตัวนี้นี่เองนะครับ
World Camera เป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพประกันศูนย์ ซึ่งมีกล้องและเลนส์มากมายให้ทุกท่านได้มาทดสอบใช้งานก่อนตัดสินใจซื้อ ที่สาขาเซ็นเตอร์ 2 ลาดพร้าว และเซ็นเตอร์ 3 ปิ่นเกล้าหรือจะเข้ามาสอบถามเรื่องกล้องพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ก็ได้ เช่นกัน World Camera ยินดีต้อนรับครับ
นะครับสวัสดีครับผม Rock Small View นะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ไปกดติดตามช่อง World Camera Channel บน YouTube ของเราก่อนนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับแล้วก็ ฝากติดตามช่องทางอื่นๆนะครับของ World Camera ของเราด้วยนั่นเองนะครับก็จะขึ้นให้ ข้างล่างนี้นะครับไม่ใช่ครับข้างล่างอยู่ตรงนี้นะครับแน่ วันนี้นะครับผม Rock Small View นะครับก็ จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเลนส์ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ NIKON Z MC นะครับ105 mm f 2.8 VR S นะครับนั่นก็คือเป็นเลนส์ macro นั่นเองของ NIKON นะครับที่เป็น Mount C อยู่จัดอยู่ในกลุ่ม S Line Series นะครับตัวนี้ ให้วางอยู่ข้างหน้าผมตัวนี้นะครับ character ของเขานะครับ เด่นๆเลยนะครับที่ผมชื่นชอบมากนะครับก็คือขนาดของตัวเลนส์นะครับที่ค่อนข้างเล็กและเบามากๆนะครับ เท่านี้เองนะครับเล็กและเบานะครับแล้วก็เป็นเลนส์เกรด pro นะครับที่จัดอยู่ใน S Line นะครับ S Line ก็จะเป็นเลนส์ค่อนข้าง pro นะครับมี coating nano มาให้เราด้วยนะครับตัวนี้ออกแบบมาให้ใช้งานกับกล้อง Full Frame แล้วก็กล้อง APS-C นะครับซึ่งเป็น Mount C นั่นเองนะครับของตระกูล NIKON นั่นเองนะครับ แล้วก็เลนส์รุ่นใหม่ของ Mount C NIKON Z นะครับ ที่ออกมาตอนนี้นะครับจะมีรหัส MC ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นเลนส์ macro นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็น 105 มิลลิเมตรนะครับ macro ของตัว NIKON Z นั่นเองนะครับออกแบบมาให้ใช้กับกล้องที่เป็น Full Frame หรือว่า APS-C ก็ได้นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ทั้ง2เมาส์ทั้ง2ขนาดเซ็นเซอร์เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเมาส์ C ด้วยกันนะครับวันนี้ผมก็ได้เอาไปลองมาแล้วนะครับกับ CFC ตัวนี้นะครับถือว่าค่อนข้างใช้งานได้หลากหลายมากนะครับ รวมทั้งเขาเป็นเลนส์ที่มีระบบ VR หรือว่าระบบกันสั่นด้วยนะครับที่เคลมมาที่ 5 stop ด้วยกันนะครับเราจะได้ macro ที่1 ต่อ 1 แล้วเรายังสามารถเอาไปใช้งานแบบ handheld ได้ด้วยนะครับเพราะว่าเขามี ระบบมอเตอร์กันสั่นได้ถึง5 stop นี้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เมื่อจับคู่กับกล้องตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ ที่ออกมาใหม่นะครับของ NIKON นะครับค่อนข้างดีเลยครับเพราะว่าน้ำหนักเขาไม่เยอะนะครับแล้วก็ขนาดไม่ได้ใหญ่โตมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะจับคู่ให้ดูแล้วกันนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าจะมีใครได้เคยลองแล้วนะครับกับ CFC กับเลนส์105 macro ตัวนี้นะครับ ผมได้เอาไปลองมาแล้วนะครับการถ่าย macro ของผมนะก็คือถ่าย portrait นั่นเองนะ เลนส์ตัวนี้นะครับค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ ไม่ใช่ออกแบบมาเพื่อถ่าย macro อย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าขนาดเล็กและพกพาง่ายนะครับระบบกันสั่นที่ดีนะครับนี่เวลาเรา ใช้งานกับ CFC ตัวนี้นะครับ ขนาดที่ ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับค่อนข้างเล็กเลยทีเดียวนะครับ มือเปล่าได้โดยที่ไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับในกรณีที่เราจะไปถ่ายที่ไหนก็ตาม อันนี้ผมว่ามองว่าเป็นข้อดีมากๆสำหรับเลนส์105ตัวนี้นะครับ ด้วยน้ำหนักที่เบานะครับ นั่นเองแล้วก็ ระบบมอเตอร์ของเขานะครับเป็นระบบแบบใหม่นะครับเป็น multi focus นะครับตัวนี้ STM นะครับจะทำให้โฟกัสของเขาค่อนข้าง smooth นะครับแล้วก็ไวนะครับแล้วก็แม่นยำนะครับแล้วก็เงียบด้วยนะครับตัวนี้อันนี้ผมลองมาแล้วถือว่าโอเค 100% เลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับบนตัวเลนส์นะครับเขาก็จะมีมาให้ เราได้ใช้งานอย่างง่ายนะครับโดยที่ไม่ได้มีปุ่มอะไรเยอะแยะมากมายนะครับมาที่ปุ่ม Display ตัวนี้นะครับ ก็จะโชว์ f stop นะครับเราก็หมุน วง control ring ตัวนี้ได้ตั้งแต่ 2.8 ไปเลยเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็นโชว์ f stop นะครับแคบสุดที่ 32 นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ระยะโฟกัสนะครับ แล้วก็กด 1 ครั้งนะครับก็จะเป็น ระยะโฟกัสนะครับนี่ ระยะโฟกัสว่าใกล้สุดก็จะอยู่ที่ 29 เซนติเมตรนะครับหรือว่า 0.29 เมตรนั่นเองนะครับ ก็จะพอเราหมุนตัวโฟกัสตัวนี้นะครับก็จะขยับตาม นะครับก็ขึ้นอยู่กับ f stop ด้วยนะครับระยะใช้ก็จะแคบกว้างขึ้นอยู่กับ f stop นะครับแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่โชว์บนตัวจอนี้นะครับก็คืออัตราขยายนะครับ ก็จะเป็นอัตราขยาย1ต่อ1ขึ้นไปนะครับ macro ซึ่งเป็น character ของเลนส์ตัวนี้นะครับนี่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ระยะเช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวงแหวนของโฟกัสนะครับตัวนี้จะเป็นวงแหวนของ control ring นะครับ แล้วก็ display ตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนค่าได้นะครับกดค้าง นะครับก็สามารถเพิ่ม ความสว่างลดความสว่างได้นะครับแบบนี้ นั่นเองนะครับปิดไฟไปได้เลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับ การใช้งานนะครับว่าเราอยากได้สว่างแค่ไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ระยะนะครับ นั่นเอง ครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นปุ่ม L function ตัวนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า เรา set up ให้มันเป็นฟังก์ชันอะไรนะครับเป็นล็อกโฟกัสล็อกค่าแสงนะครับ พื้นฐานนะครับของเลนส์ C Series นะครับ S Line แล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ Nikon S Line ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลนส์เกรด Pro นะครับที่เป็น coating nano มาให้เราครับ แล้วก็มาที่ส่วนท้ายของเลนส์นะครับก็จะมี AF Auto Focus หรือ Manual Focus นะครับ เมื่อเราปรับสวิตช์ตัวนี้ ก็จะขึ้นโชว์ที่จอเหมือนกันนะครับว่าเป็น Manual Focus ตัวนี้เป็น AF Focus นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานว่าจะเป็น Manual Focus หรือว่า Auto Focus นะครับแล้วก็อีกหนึ่งปุ่มนะครับก็จะเป็นเรื่องของระยะโฟกัสนะครับว่าจะเลือกเป็นแบบ Full เลยนะครับ Full ก็คือระยะโฟกัสมันจะวิ่งตั้งแต่ใกล้สุดไปไกลสุดนะครับ หรือเราจะคุมให้มันใกล้ขึ้นนะครับ5เซนติเมตรลงมานะครับ ถึง29เซนติเมตรนะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับก็จะมี hood มาให้เรานะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ hood ทรงกระบอกตัวนี้นะครับมีปุ่มกดล็อกนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็หน้าเลนส์นะครับที่มีความกว้าง62มิลลิเมตรนะครับตัวนี้ของเลนส์105 macro ตัวนี้นะครับ62มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่630กรัมเท่านั้นเองนะครับ เลนส์ตัวนี้นะครับออกแบบมาค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับไม่ว่าเราจะใช้ถ่ายงาน macro นะครับที่มีระยะ อัตราขยาย1:1นะครับหรือเอาไปถ่าย portrait ก็ได้นะครับที่มีช่องรับแสงกว้างถึง 2.8 นะครับแล้วก็ coating nano นะครับชิ้นเลนส์มาให้ เป็นเลนส์เกรด Pro นั่นเองนะครับกันละอองน้ำกันฝุ่นนะครับมาที่ตัวเลนส์นะครับโดยเฉพาะตัวเมาส์เลนส์ตรงนี้นะครับก็จะมีแบบเหมือนยางตรงนี้ครับป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นได้อย่างดีนะครับแล้วก็มีชิ้นเลนส์ ED มาให้นะครับช่วยลดความคลาดเคลื่อนของสีนะครับทำให้เรา ถ่ายภาพสีค่อนข้างตรงนะครับแล้วก็ยังเคลือบ coat ผิวแบบคริสตัล แล้วก็ coat ผิวแบบ Aneo นะครับที่ให้ประสิทธิภาพในเรื่องของแสง flare นะครับลดแสง flare นะครับ แล้วก็แสง ghost นะครับเวลาเราไปถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับผมก็ได้ไปลองถ่ายภาพ portrait มาให้ นะครับมาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็มี bi-blade นะครับ หรือว่าไดอะแฟมนะครับมาให้ถึง9 bi-blade ด้วยกันนะครับ ทำให้ bokeh นี่ค่อนข้างกลมและสวยงามนะครับ ละมุนทีเดียวนะครับอันนี้เหมาะมากเวลาถ่าย portrait ผมลองใช้กับตัวนี้นะครับ CFC นี้ สวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับ CMC ตัวนี้นะครับผมมองว่าอันดับแรกเลยนะครับผมชอบมากๆนะครับด้วยโครงสร้างที่เขาผลิตออกมานะครับด้วยน้ำหนักที่ไม่หนักนะครับวัสดุ ที่เขาใช้นะครับมีระบบซีลนะครับ แล้วก็ขนาดไม่ใหญ่นะครับผมให้เต็ม10ไปเลยนะครับเพราะว่ามันเหมาะกับการพกพามากๆนะครับแค่ขนาดแล้วก็น้ำหนักผมว่าก็ถือว่ากินขาดแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อีกทั้งนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานของตัวนี้นะครับค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับสังเกตว่าจะไม่มีอะไรให้เราปรับแต่งมากมายนะครับ ด้วยน้ำหนักที่เบาแล้วมันเลยทำให้เราใช้งานได้ค่อนข้างง่ายพกพาง่ายนะครับ มือเดียวก็สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็ระบบกันสั่นที่เขาให้มานะครับทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งขาตั้งกล้อง ตัวนี้ให้คะแนนเต็มไปเลยครับ10เต็ม10ไปเลยครับ แล้วก็ความสะดวกในการพกพานะครับมันก็จะสอดคล้องกับขนาดแล้วก็วัสดุที่เขาผลิตออกมานะครับว่าค่อนข้างเล็กแล้วก็เบานะครับ ผมมองว่าใช้งานสะดวกมากไม่ว่าเราจะอยู่ในเมืองอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามนะครับผมมองว่า ใช้งานค่อนข้างสะดวกนะครับ ให้ไปเลยครับ10เต็ม10ไปเลยครับสุดท้ายนะครับความคุ้มค่าของการใช้เลนส์ตัวนี้นะครับ NIKON Z MC 105 macro ตัวนี้นะครับถ้าพูดถึงแล้วถ้าเกิดเราปัจจุบันนี้นะครับเราใช้งานอยู่กับบ้านถ่ายสินค้าถ่าย อาหารถ่ายอะไรที่ต้องการความละเอียดรายละเอียด แล้วก็อัตราส่วนขยายที่เป็น1 ต่อ 1นะครับผมมองว่าคุ้มค่ากับยุคสมัย นะครับถ้าพูดถึงยุคสมัยนี้กับช่วงเวลาที่เขาออกมานะครับผมมองว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ แล้วก็ขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ราคาที่ผมมองว่าไม่แพงเลยสำหรับเลนส์ตัวนี้ที่มีเทคโนโลยีประมาณนี้นะครับระบบกันสั่นมีอัตราขยาย1 ต่อ 1นะครับมี bokeh นะครับ ได้ช่องรับแสงถึง 2.8 นะครับ ผมว่าคุ้มค่าสำหรับยุคสมัยนี้นะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้ถ่ายอาหารถ่ายสินค้าเพราะปัจจุบันนี้เพื่อนๆหลายคนก็คงแบบถ่ายสินค้ากันมากขึ้นนะครับถ่ายอาหารขายของกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ถ่าย macro อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าไม่รวมถึงถ่าย portrait และเลนส์ตัวนี้สามารถเอาไปถ่าย portrait ได้ด้วยผมว่ายังไงก็คุ้มค่านะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับไปเอาไปเลยนะครับใครที่ใช้ NIKON Z อยู่นะครับแนะนำเลยนะครับตัวนี้ CMC 105 2.8 Macro VR ตัวนี้นะครับ10เต็ม10 10 10 ไปเลยจ้า ตัวนี้เหมาะสมมากๆครับไม่ว่าจะเป็น Full Frame หรือ APS-C ก็ตามนะครับสุดท้ายนะครับเราไปดูภาพถ่าย ที่ได้จากเลนส์ตัวนี้นะครับผมก็เอาไปลองใช้งานมาแล้วมีภาพให้ดูนะครับก็จะเป็นถ่ายกุญแจไฟกลางคืนก็ลองมาแล้วนะครับก็จะได้เห็นภาพนะครับแล้วก็ portrait นะครับกลางวันเป็นยังไงบ้างกับระยะ 105 มิลลิเมตรผมใช้งานร่วมกับ CFC ตัวนี้ที่เป็น APS-C นะครับสังเกตการให้ contrast การให้โฟกัสที่ค่อนข้างเข้าได้อย่างดีนะครับแล้วก็ background out focus ได้อย่างสวยงามนะครับ background สวยมากด้วยช่องรับแสง 2.8 ตัวนี้ ฝากด้วยนะครับ เทปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ